สวัสดีครับ เพื่อนๆ วันนี้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้เป็นวันดีนะครับ เป็นวันที่ 16 เดือนกุมภาพันธ์ เป็นเดือนวันมาฆบูชา ที่พระบรมศาสดาได้ประกาศพระศาสนา ได้ประกาศหลักการพิธีการ และก็อุดมการณ์ ให้กับ พระภิกษุได้ไปประกาศพระศาสนา เรียกว่าจาตุรงคสันนิบาต เป็นวันแห่งการมาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมายของภิกษุ ทั้ง 4 อย่างด้วยกัน นะครับ คืออย่างที่ 1 พระภิกษุที่มา 1,225 รูป 2. พระที่มาล้วนแต่เป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทา ที่พระพุทธองค์ทรงอุปสมบทให้ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์เอง 3. ภิกษุที่มาล้วนแต่เป็นพระอรหันต์บรรลุขีณาสพพร้อมอภิญญา 6 4. เป็นวันที่เสวยฤกษ์คือวันพระจันทร์เต็มดวงนั่นเองนะครับ เป็นวันที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ ประกาศหัวใจพระศาสนา3ข้อด้วยกัน นะครับ คือ 1. การทำความดีทั้งปวง 2. การไม่ทำความชั่วทั้งปวง 3. การยังจิตใจของตนให้สะอาดบริสุทธิ์อยู่เสมอ เรียกว่าสัพพปาปัสสะอาการนังกุศลสูปสัมปทาสกิตตปริโยทัปนังเอตังพุทธศาสนัง เห็นไหมครับ นี่คือการที่พระพุทธองค์ทรงประกาศพระศาสนา ให้พระภิกษุนำเป็นแบบอย่าง แล้วก็ ประกาศพระพุทธศาสนาขึ้นในชมพูทวีป คือวันจตุรงคสันนิบาตวันเพ็ญเดือน3คือวันนี้นะครับ เป็นวันดีพ่อใหญ่มหาก็เลยนำพระสมเด็จวัดระฆัง ที่เป็นองค์ดารา องค์ครู องค์ประจำกายของพ่อใหญ่มหา มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ องค์ครูองค์ดาราก็เป็นของพ่อใหญ่มหาเองนะครับ <laughs> เป็นการจัดเองนะครับเพื่อนๆเราแบบสบายๆไม่ต้องซีเรียสนะครับ นึกว่าจะเป็นองค์ดาราองค์ ครู ของทำเนียบสมเด็จอันนั้นของผู้มากด้วยบารมีนะครับ แต่ของพ่อใหญ่มหาก็มีแค่นี้แหละครับที่จะนำมา แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะครับ เรียกว่าพ่อใหญ่มหาก็ไม่ใช่เซียนพระนะครับเป็นเพียงแค่ผู้ชอบศึกษาพระสมเด็จตามตำรา 20 กว่าปีที่สะสมมานะครับ ก็90 กว่าองค์ที่มีนะครับเฉพาะสมเด็จก็60 กว่า องค์ พระเกจิอาจารย์อีกก็30 กว่าองค์ นะครับแต่อันที่จริงพระสมเด็จนี้มีหลายร้อยนะครับแต่ไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านคือพ่อใหญ่มหาคัดแล้ว เป็นพระที่เลียนแบบเป็นพระที่ทำ ปลอมเจ๊ขึ้นมาดูแล้วคัดออกนะครับ300 กว่าองค์ พระเกจิอาจารย์ ก็ ไม่เก่านะครับไม่ทันยุคเลียนแบบก็คัดออก ก็เหลือทั้งหมดก็90 กว่าองค์ ทุกองค์ที่พ่อใหญ่มหาทำคลิปนี้คือแท้หมดนะครับ ตามตำรา ตามข้อมูลที่พ่อใหญ่มหาได้ศึกษามานะครับ มีโอกาสได้มาทำคลิปจริงๆก็ เดือนตุลาปี 64 นะครับเพื่อนๆ เพราะมีโอกาส work from home อยู่บ้านทั้งวันมีเวลาก็ได้มาดู ตำรา ศึกษาค้นคว้า แล้วก็เข้ามาดู YouTube แล้วก็มาเจอคลิป หนึ่งที่พี่ ไตรเทพขออนุญาตเอ่ยชื่อท่านนะครับท่านได้ไปสัมภาษณ์ได้ไปนั่งพูดคุยกับอาจารย์โจ๊กนะครับหรือท่านอาจารย์ณัฐพลเกษสาคร พ่อใหญ่มหาก็เกิดแรงบันดาลใจนะครับต้องขอบคุณอาจารย์ทั้งสองนะครับที่ ทำให้บุคคลธรรมดาบุคคลหนึ่งที่มีพระสมเด็จอยู่แล้วแต่ไม่กล้านำมาออกสื่อคือแท้อยู่คนเดียวนะครับ กลัวแท้อยู่คนเดียว นะครับอายเพื่อนนะครับได้แก่ศึกษาเงียบๆนะครับ อยู่บน ตำหนักอยู่บนบ้านอยู่บนสำนักของเราก็ศึกษาอยู่เงียบๆนะครับไม่กล้านำออกสื่อแท้อยู่คนเดียว สุดท้ายได้มาเจอคลิปของอาจารย์ทั้งสองจึงเกิดแรงบันดาลใจขึ้นมานะครับ เพราะว่าเราศึกษาพระสมเด็จตามตำรา ไม่ใช่เฉพาะแค่เกล็ดพิมพ์ห้ามเนื้อหามวลสารตามที่เซียนเขาบอกมีเป็นร้อยๆบล็อกพิมพ์ครูบาอาจารย์บางท่านบอกว่า300บล็อกพิมพ์ก็มีนะครับเพื่อนๆ ขนาดนั้นเลยนะครับ จนพ่อใหญ่มหาตกลงใจที่จะนำออกมานะครับ เพราะว่าการศึกษาพระสมเด็จเราศึกษาตามตำรา เรามีข้อมูลเราสามารถแยกแยะวิเคราะห์ได้ ประสบกับคำทำนายของเจ้าพระคุณสมเด็จท่านบอกว่า ท่านทำนายไว้ในปี พุทธศักราช 2415 ก่อนที่ท่านจะมรณภาพว่า นับจากนี้ไปอีก 12 นักษัตร ก็คือ 114 ปีจากอนาคตนี้ เรา จะเห็นพระสมเด็จที่ท่านให้ไปกระจรกระจายไปทุกมุมเมือง จะกระชอนจะมีชาวบ้านนำออกมาทุกหนทุกแห่งเพื่อ บูชา บารมีของเจ้าพระคุณสมเด็จท่าน นั่นก็ครบพอดีนะครับคือปี 65 ท่านมรณภาพในปี 2415 ปีนี้ก็ 2565 ครบ 114 ปีพอดีดังนั้นเราจึงเห็นสมเด็จที่อยู่กับชาวบ้านมากมาย ได้นำออกมาให้พวกเราได้กราบไหว้บูชากันทั่วเมืองหนึ่งในนั้นก็คงจะเป็นพ่อใหญ่มหานี่แหละครับ ที่จะนำสมเด็จนะครับออกมา ให้กับเพื่อนๆดูนะครับ เพื่อนๆดูได้นะครับโดยเฉพาะวันนี้นะครับวันมาฆบูชาเนี่ย วันที่ 16 กุมภาเนี่ยถ้าใครได้ดูคลิปวันนี้มีแต่คลิปเด็ดๆทั้งนั้นเลยนะครับสมเด็จองค์ครูทั้งนั้นเลยนะครับที่พ่อใหญ่มหานำมา อย่างองค์นี้นะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับเพื่อนๆเรียนให้ทราบก่อนนะครับ ไม่ใช่เป็นพิมพ์ของช่างหลวงนะครับเป็นพิมพ์ชาวบ้านนะครับ เป็นพิมพ์ ยุคโบราณเลยนะครับยุคแรกเลยนะครับเนี่ย จึงดูไม่สวยนะครับว่าไปแล้ว ดูไม่สวยแต่มีศิลปะมีความงามแบบชาวบ้านนะครับ ยุคแรกเลยเนี่ยน้ำมันตังอิ๋วยังไม่มีนะครับดังนั้นพระในยุคแรกแตกหักชำรุดได้ง่าย คือจะไม่มีการแตกลายงาแตกลายสังกโลกนะครับถ้าแตกก็แตกถ้าหักก็หักไปเลย อย่างนี้ซุ้มระฆังเนี่ยหลุดออกไปเลยนะครับ นี่ด้านในนี้คือเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆเนี่ยด้านในเปลือกหอยนะครับ องค์นี้มีเหล็กไหลด้วยนะครับมีเม็ดเหล็กไหลไผ่ดำเลยนะครับเนี่ยเม็ดเหล็กไหลที่พ่อใหญ่มหาชี้ตรงนี้นะครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลนะครับเพื่อนๆเนี่ยเม็ดใหญ่เห็นเมื่อเลยนะครับนี่คือเม็ดเหล็กไหลนะครับตรงนี้ แล้วก็อยู่ที่ ซุ้มระฆังด้วยนะครับนี่ ซุ้มระฆังนี้ก็มีนี่คือเม็ดเหล็กไหลนะครับ ด้านบนก็มีอีกนะครับเนี่ยเม็ดเหล็กไหลนะครับเนี่ย องค์นี้มีเม็ดเหล็กไหลด้วย เป็นพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับองค์นี้ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ บางท่านบอกว่าพิมพ์เจดีโยไม่ใช่พิมพ์เจดีโยนะครับแต่ลักษณะ ก็เหมือนพิมพ์เจดีที่แรกพ่อใหญ่มหาก็คิดว่าเป็นพิมพ์เจดีโยนะครับ ได้นำไปให้ครูบาอาจารย์หลายท่านดูท่านก็บอกว่าไม่ใช่พิมพ์เจดีโยนะครับเป็นพิมพ์พระประธานเป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่เลยที่บอกว่าเป็นพิมพ์เจดีก็เนี่ยเราดูเส้นเห็นไหมครับนี่ เฉียงขึ้นมาที่ปลายเจตปลายเจตก็วัดลงมาก็เฉียง ถ้าเราดูด้านหน้าอย่างเงี้ยเหมือนเจดีเลยนะครับเหมือนพิมพ์เจดีเลย พ่อใหญ่มหาดูแรกๆก็คิดว่าเป็นพิมพ์เจดีแต่ไม่ใช่นะครับ นี่เป็นพิมพ์ ใหญ่นะครับพิมพ์ใหญ่ชายจีวรนะครับ ทีนี้เรามาดูซุ้มระฆังซุ้มระฆังนี่โยเลยนะครับจริงๆเป็นพิมพ์ใหญ่โยนะครับ ท่านอาจารย์ท่านเรียกว่าพิมพ์ใหญ่โยเราเห็นเส้นบังคับพิมพ์ใช่ไหมครับนี่เส้นขอบกระจกดูสิครับนี่ เส้นบังคับพิมพ์ ลงยาวมาเลยนะครับเนี่ยนี่คือพิมพ์ชาวบ้านเลยนะครับไล่ยาวลงมาเลยนะครับเพื่อนๆคลาสสิกมากนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ไล่ลงมายาวเลยนะครับ ส่วนสีนี้ก็เหมือนสีก้านมะลินะครับเนี่ย เราจะเห็นยุคแรกเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่มีเม็ดแดงเม็ดแดงนี่ เศษอิฐพระสุมกอเลยนะครับนี่ มีกูไว้มึงไม่จนนะครับนี่คือเศษอิฐพระสุมกอที่เราเห็น เพื่อนๆดูลักษณะเนื้อพระสิครับนี่เนื้อโยมาด้านหน้านะครับนี่ เป็นการปาด จากด้านหน้าไปด้านหลังนะครับ เนี่ยหรือด้านหลังมาด้านหน้าเราก็พิจารณาด้วยเหตุปัจจัยนะครับเนี่ยลักษณะเนื้อโยมาด้านหน้านะครับเนี่ย แล้วทีนี้เรามาดูเห็นไหมครับเพื่อนๆคลาสสิกไหมครับเนี่ย นี่คือเกศนะครับนี่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าพระสมเด็จแท้ให้ดูที่เกศนะครับถ้าเกศอย่างเงี้ยเรียกว่าตกท้องช้างนะครับเนี่ย เกศนี้ยุบลงไปที่เนื้อด้านใน สะบัดขึ้นมาเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่ ตกท้องช้างเลยสวยงามมากองค์นี้นะครับนี่ พลิ้ว ดู เราเห็นอย่างนี้ไม่มีหูใช่ไหมครับหูเลือนลางนะครับเพื่อนๆเนี่ย แทบไม่เห็นหูข้างนี้นะครับถูกต้องไหมครับเนี่ย แทบไม่เห็นหูนะครับแต่เวลาเราหันข้าง เป็นไงครับเพื่อนๆ หูเป็นลำเลยนะครับเนี่ยคลาสสิกมากนะครับเนี่ย หน้านี้ก็เป็นนี่แหละเรียกว่าเมล็ดพริกไทยเพื่อนๆนี่แหละครับเมล็ดพริกไทย ดูแขนสิครับเนี่ย แขนด้านในเนี่ยม้วนนะครับม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย ลักษณะอกนี้ก็เหมือนอกกระบอกนะครับ สวยงามนะครับเนื้อนี่ ไล่ระดับต่ำลงไปหาพื้นพระเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย แล้วก็ ลำคอเนี่ยชัดเจนนะครับเป็นลำเลยนะครับนี่ เราก็จะเห็นพื้นผิวพระเนี่ย ลำไรนะครับ เนื้อด้านในซุ้มระฆัง ต่ำนะครับเพื่อนๆเนี่ยด้านนอกสูงเห็นไหมครับนี่ วัดนี่ต่ำเลยนี่ต่ำมากนะครับด้านนอกนี่สูงเนี่ยแบบโบราณจริงๆเลยนะครับเนี่ย รุ่นโบราณเห็นไหมครับเพื่อนๆเห็นชัดนะครับนี่คือต่ำ ข้างบนนี่สูงเห็นไหมครับ พิมพ์โบราณก็จะเป็นอย่างนั้นที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่า แต่ปัจจุบันนี้ก็ไม่เห็นคุยกันแล้วนะครับสมัยก่อนครูบาอาจารย์ท่านบอก อาจจะเป็นพิมพ์แรกๆนะครับพิมพ์ยุคต้นนะมีใช่แน่นอน แต่ถ้าเป็นยุคกลางยุคปลายแล้วเนื้อด้านในซุ้มระฆังกับด้านนอกซุ้มระฆังนี้ ดูแล้วจะเสมอกันนะครับ แต่ครูบาอาจารย์ท่านบอกนั่นท่านคงจับเหมือนจับองค์นี้มาเลยครับองค์ต้นๆเลยนะครับลักษณะอย่างนั้น เราดูนะครับนี่ ดูซุ้มระฆังดูการยุบการแยกของเขาดูสีเขานะครับเนี่ย สีงาช้างนี่แหละที่โบราณท่านว่านะครับเพื่อนๆดูไว้เลยนะครับนี่แหละครับสีงาช้าง เราดูพิมพ์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ สายอนุรักษ์เราเนี่ยดูเนื้อหามวลสารพิมพ์นี้ลองแต่ถ้าสายพาณิชย์เขาจะดูพิมพ์เป็นสำคัญนะครับ เราดูด้านข้างนี้เป็นไงครับนี่ด้านข้าง ดูสิครับเนี่ยดูการแตกนี่คือแตกแบบธรรมชาติเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย ไม่หนาไม่บางพอดีเลยนะครับนี่แหละคือสมเด็จวัดระฆังแท้ความพอดี เราดูเห็นไหมครับนี่ เม็ด อิฐแดงพระซุ้มกอกำแพงมีกูแล้วมึงไม่จนนะครับนี่ เพื่อนๆดูขอบข้างสิครับเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อโยมาด้านหน้านะครับเพื่อนๆดูสิครับ ถ้าเนื้อโยมาอย่างเงี้ยเราจะตัดจากไหนไปไหนครับเพื่อนๆตัดจากด้านหลังมาด้านหน้าถูกต้องไหมครับ เนื้อมันจึงโยมาด้านหน้าปาดมาอย่างเงี้ย หรือจะปาดจากถ้าปาดจากด้านหลังมาด้านหน้ามันก็มองไม่เห็นขอบใช่ไหมครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอก แต่มันต้องปาดจากด้านหน้าลงไปถึงจะมองเห็นขอบ ปาดลงไปอย่างนี้เนื้อมันต้องโยมาเห็นไหมครับ เราดูเมื่อเราดูด้านหน้าด้านข้าง เรามาดูด้านหลังกันนะครับเพื่อนๆ เป็นไงครับทีนี้ ไม่มีคำอื่นที่จะบรรยายได้แล้วนะครับทีนี้ จบเลยนะครับ สวยงามดูด้านหลังก่อนนะครับด้านหลังนี้ เรียกว่าทื่อเลยนะครับเนี่ย เห็นไหมครับนี่คือเม็ด เศษอิฐแดงพระซุ้มกอกำแพงโบราณท่านบอกนะครับ มีแค่ 4-5 เม็ดนะครับเพื่อนๆสังเกตนะครับ พระสมเด็จวัดระฆังแท้เนี่ยเม็ดแดงเขามีไม่เยอะนะครับมี 4-5 เม็ดโดยประมาณนะครับ ถ้าสมเด็จวัดระฆังองค์ไหนมีเม็ดแดงแดงเต็มองค์นี่ <laughs> ให้พึงระวังนะครับมันไม่เยอะขนาดนั้นนะครับ ครูบาอาจารย์ท่านบอกอย่างนั้นนะครับ ดูสิครับเนี่ย เส้นรอยปูไต่เรือนราง รอยหนอนด้นเห็นไหมครับนี่หลุมพระจันทร์หรือหลุมเทพเห็นไหมครับ สวยงาม แล้วก็ดูลักษณะสีเขาสิครับนี่แหละสีก้านมะริแห้งนะครับ เพื่อนๆดูเนื้อเขานะดูความแห้งนะครับ สมเด็จวัดระฆังเนื้อต้องแห้ง แห้งหนึกนุ่ม เหมือนเนื้อคนอายุ 70-80 นะครับเพื่อนๆเราคิดง่ายๆเนื้อคนอายุ 70-80 เป็นยังไงเนื้อสมเด็จวัดระฆังก็เป็นอย่างนั้นนะครับยุบย่นย่อแยกแตก เป็นลักษณะอย่างนั้น เห็นไหมครับนี่ เม็ดแดงเม็ดดำเม็ดองค์นี้มีแค่5เองนะครับ1 2 3 4 4 เม็ดนะครับนี่องค์นี้มีไม่เยอะนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ นี่คือด้านหลังนะครับ เมื่อเราดูด้านหลังแล้วเราก็มาดูด้าน ข้างอีกรอบ เห็นไหมครับนี่ ดูด้านข้างแล้วเราก็มาดูด้านหน้านะครับนี่ด้านในเนี่ยนี่คือ เศษเปลือกหอยนะครับเพื่อนๆเนี่ยมองเห็นด้านในเนี่ยเป็นเม็ดเบ้อเร่อเลยนะครับ เม็ดเปลือกหอยนะครับนี่ เห็นไหมครับ โบราณท่านชี้ให้เห็นนะครับเพื่อนๆเนี่ย หมายถึงว่าเนี่ยฐานแรกเนี่ย ศีลนะครับศีลสมาธิปัญญานี่คือปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณท่านให้เรานะครับ ศีลก็คือเราต้องมีศีลนะครับถ้าเป็นชาวบ้านก็ คือไม่ทำผิดกฎหมายบ้านเมืองนะครับอยู่ในศีลธรรมอันดีงามนะครับ ศีลสมาธิก็คือ รู้แจ้งนะครับรู้แจ้งเห็นจริงในงานในอาชีพที่เราเป็นที่เราอยู่นะครับ เรียกว่า รู้จักหน้าที่ตนเองนะครับทำหน้าที่ให้บริบูรณ์นะครับไม่เบียดเบียนคนอื่นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนนะครับเนี่ย ศีลสมาธินะครับปัญญาเราต้องมีปัญญาประกอบอยู่เสมอในการทำอาชีพประกอบอาชีพเราต้องมีสติปัญญาของเรานะครับนี่เห็นไหมครับศีลสมาธิปัญญารวมกันนี่เรียกว่าเป็นพุทธะนะครับนี่เป็นองค์พุทธะ ก็คือเราต้องเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนั่นเอง พ่อใหญ่มหาหรือเพื่อนๆ FC เนี่ยมีพุทธะอยู่ในตัวนะครับเพื่อนๆ แปลว่าผู้รู้ ทุกอย่างที่เราทำกิจกรรมเราทำหน้าที่เราเป็นผู้รู้เราก็ตื่นตัวอยู่เสมอ แล้วก็เบิกบานนะครับครั้งคราวใดที่เรารู้ตื่นเบิกบานนั่นแหละเราคือพุทธะในขณะนั้นเห็นไหมครับถ้าเราเป็นพุทธะบ่อยๆต่อไปแล้วก็ตรัสรู้เลยเห็นไหมครับเหมือนพระพุทธเจ้า ถ้าเราเป็นพุทธะแล้วหยุดพุทธะแล้วหายก็จะทำไปเรื่อยๆนะครับ สะสมบารมีไปเรื่อยๆแต่ถ้าเราเป็นพุทธะอยู่ตลอดเวลารู้ตื่นเบิกบานอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเราก็จะตรัสรู้เหมือนพระพุทธเจ้าเราเลยเห็นไหมครับเนี่ย ศีลก็คืออยู่ภายใต้กฎระเบียบบ้านเมือง ไม่ทำให้บ้านเมืองเดือดร้อนเราเดือดร้อน แล้วก็สมาธิทำอาชีพของตนให้ดีรู้จักหน้าที่ไม่ละทิ้งหน้าที่นะครับ แล้วก็ปัญญา ดูแลครอบครัวดูแลคนที่เรารับผิดชอบให้บรรลุเป้าหมายนะครับนี่ศีลสมาธิปัญญาแล้วก็ซุ้มระฆัง ซุ้มระฆังนี่ก็เปรียบเสมือน ระฆัง ดังก้องกึกกังวานไปทั่วทั้งสามภพอเวจีนรกแล้วก็มนุษย์โลกแล้วก็ สวรรค์เห็นไหมครับ พุทธเจ้าเราเนี่ยเป็นครูของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ท่านเปรียบเปรยอย่างนั้นนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็นำสมเด็จองค์ครูมาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับเพื่อนๆดูแล้ว ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พ่อใหญ่มหาส่องพระบ้านด้วยนะครับขอให้โชคดีมีชัยห่างไกลจากโควิดนะครับขอบคุณครับ